HONOR Magic 8 Lite ข้อมูลสเปคหลุดออกมาแล้วก่อนประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ข้อมูลลึกลับถูกเผยแพร่หลังจาก HONOR ประกาศเปิดตัว HONOR Magic 8 และ Magic 8 Pro ในประเทศจีน ก็มีข่าวลือลับเกี่ยวกับรุ่นใหม่ ที่จะเข้าการบ้านเราในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็น HONOR Magic 8 Lite หรือรุ่นเริ่มต้นในซีรีส์ ในระหว่างที่เราคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการข้อมูลสเปคของ Magic 8 Lite กลับได้รับการเผยแพร่ล่วงหน้าอย่างไม่คาดคิด สเปค HONOR Magic 8 Lite ที่เผยแพร่ล่วงหน้า ขนาดและน้ำหนักมีขนาด 161.9 x 76.1 x 7.76 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 189 กรัม หน้าจอ จอแบน AMOLED ขนาด 6.79 นิ้วความละเอียด 1 5K 1200 x 2640 พิกเซล กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังประกอบด้วย 2 ตัวกล้อง กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล ระบบปฏิบัติการ Magic OS 9.0 แต่เวอร์ชั่นที่ใช้ยังไม่ชัดเจน แต่ที่น่าสนใจกว่าข้อมูลเกี่ยวกับชิปเซ็ตที่ปรากฏในรายการนี้มีความผิดพลาด ซึ่งอ้างว่าเป็น Snapdragon 650 แต่จากการตรวจสอบใน Google Play Console พบว่าอุปกรณ์นี้ใช้รหัส SM6650 ซึ่งมากกว่าจะเป็น Snapdragon 6 Gen 4 และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ข้อมูลใน Play Console บางส่วนกล่าวว่าเป็น Snapdragon 7 Gen 3 แต่ข้อมูลจาก Geekbench ยืนยันว่าใช้ Snapdragon 6 Gen 4 เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่า HONOR Magic 8 Lite คืออะไร จริงๆ แล้วมันเป็น HONOR X9d ที่ปรับปรุงสเปคใหม่ ซึ่งใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 4 และมีในบางประเทศ แต่ที่น่าติดตามคือ HONOR X9d มีแบตเตอรี่ความจุ 8300 mAh ในขณะที่ Magic 8 Lite จะมีแบตเตอรี่ 7500 mAh แทน ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับความเร็วในการชาร์จ สเปคอื่น ๆ ที่น่าสนใจ รองรับ Dual SIM พร้อมมี SIM Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 และพอร์ต USB-C 2.0 มี 3 สี Midnight Black Forest Green และ Sunrise Gold และนี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ HONOR Magic 8 Lite จะเข้ามาในตลาดไทย หรือไม่ หากเราได้รับ HONOR X9C ก่อนหน้านี้ จะเป็นไปได้ที่ HONOR จะนำ Magic 8 Lite เข้ามาในชื่อเดิม หรือจะเป็น HONOR X9d รุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาแทน อนาคตของ HONOR ในตลาดไทยกำลังจะเปิดเผยตัวเร็วๆนี้